งานนี้นะคะต้องบอกว่าขาเผือกไม่ต้องนอนกันแล้วนะคะ หลังจากที่นักแสดงสาวพลอยหอวัง ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า เลิกกับแฟนหนุ่มทูศิราชโดยมีมือที่ 3 4 5 และเป็นคนในวงการบันเทิง พร้อมทั้งบอกอีกว่าชาวเน็ตสามารถขุดได้ตามสบายเลย จนเรื่องนี้ถูกโยงมาที่นักแสดงสาวนิ้งชัญญา ซึ่งต่อมานิ้งชัญญาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเคารพตัวเองมากพอที่จะไม่เป็นมือที่ 3 ของใคร ยืนยันไม่เคยเป็นแฟนกับทู เรื่องจบไปนานมากแล้วและยังเคารพพี่พลอยเหมือนเดิม เรื่องดูท่าว่าจะเดือดขึ้นเรื่อยๆนะคะ เมื่อคริสหอวัง พี่สาวของพลอยได้ออกมาทวิตข้อความว่า วันนั้นที่สารภาพกับพี่ไม่เหมือนที่พูดวันนี้นี่คะ ซึ่งทวิตไม่นานข้อความนั้นก็มีคนรีทวิตไปถล่มทลาย และล่าสุดของล่าสุดนะคะ อยู่ๆนักแสดงสาวสิตาชูเพื่อนสนิทของนิ้งชัญญา ก็โพสต์ภาพใน IG Story เป็นภาพคู่กับนิ้งพร้อมข้อความว่า พวกเราคนจริงมันก็จะอยู่ยากๆหน่อยฮะ แต่ก็ปลอมไม่เป็นจริงๆว่ะ ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวของสิตาชูถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ บอกเลยว่ามีการรีทวิตถล่มทลายจริงๆนะคะสำหรับโพสต์นี้